กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนฯพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมสามารถ ให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดติดตามพอกดติดตามแล้วจะมีรูปกระดิ่งขึ้นมาครับกดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆที่ผมได้จัดทำขึ้นนะครับผมหรือหากเห็นว่าวิดีโอนี้นะครับผมจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับผมก็สามารถที่จะกดแชร์เพื่อร่วมเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่แสน ปสนฺโน วัดบ้านจิกอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม หลวงปู่แสน ปสนฺโนนี่ท่านมรณภาพปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับผมปีที่แล้วนี่เองครับเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่น สร้างบารมีมหาเศรษฐีนะครับสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนการมรณภาพของหลวงปู่หนึ่งปีนะครับ เนื้อหา ของเหรียญนี้ก็คือจะเป็นเหรียญ เนื้อฝาบาทนะครับผมหน้ากากเงินครับนี่ฮะด้านหลัง หลวงปู่แสนท่านมรณภาพปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่สิริอายุหนึ่งร้อยสิบสองปีนะครับผมหลวงปู่แสนนี่ท่านเคยบวชแล้วก็เรียนหนังสือนะครับผมกับหลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอใต้นะครับผม แล้วก็พอมา อายุได้ครบยี่สิบเอ็ดปีตอนปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมท่านก็ อุปสมบทนะครับผมโดย หลวง พ่อบุญมานะครับผมได้ทำการ บวชให้นะครับผมหลวงพ่อบุญมานี่ท่านจะเป็น ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อมุมอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนหลวงปู่มุมท่านจะ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ให้กับหลวงปู่แสนนะครับ พออายุได้ ยี่สิบสี่ปีนะครับผมท่านก็ต้องได้ลาสิกขาออกจากเพศบรรพชิตนะครับผมเนื่องจากต้องไปช่วยทางบ้านทำนานะครับผมเนื่องจากครอบครัวของท่าน อยู่ในฐานะที่ยากจนมากนะครับผมแต่ว่าตลอดชีวิตฆราวาสเนี่ยท่านก็ได้ศึกษา ไสยเวทนะครับผมแล้วก็เวทมนต์คาถาต่างๆฮะโดยการประกอบอาชีพทั้งเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นหมอธรรมด้วยนะครับ จนอายุได้เก้าสิบปีนะครับผมหลวงพ่อ หลวงปู่แสนนี่ท่านมาบวชอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ได้สร้างเสนาสนะต่างๆนะครับผมให้กับวัดหนองจิกสร้างความเจริญให้กับวัดหนองจิกตามลำดับนะครับ วัตถุมงคลที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น วัตถุมงคลที่ได้รูปแบบมาจากเหรียญ เสมานะครับผมของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับก็ ออกแบบแล้วก็วางอักขระลายยันต์ได้อย่างลงตัวนะครับผมเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายไปพร้อมๆกับผมเลยครับ เหรียญเป็นรูปเสมาคว่ำนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่แสนในลักษณะนั่งสมาธินะครับผม เนี่ย ด้านหน้าไม่มีอักษร อะไรนะครับผมนอกจากด้านบนนะครับผมก็จะมีอักษรขอมนะครับผมเขียนว่าพุทโธนะครับผมตรงกลางก็จะเป็น ยันเดาะนะครับผมหรือว่าบางคนเขาเรียกว่ายันเคาะนะครับผม มีพุทธคุณเป็นไปในทางเมตตามหานิยมนะครับเป็นเหรียญไม่เจาะห่วงนะครับ แล้วก็ลงยาสีขาวแดง ด้านหลัง ด้านหลังก็อาจจะเป็นหัวใจ สาลิกานะครับผม นี่ฮะเขาจะมีอักขระลายยัน ทุสนิมะนะครับเป็นหัวใจอริยสัจนะครับด้านบนก็จะเป็นชื่อรุ่น สร้างบารมี มหาเศรษฐี ด้านล่างเขียนหลวงปู่แสน ปสนฺโน วัดบ้านจิก จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมอย่างที่กราบเรียนฮะสร้างกันก่อนการมรณภาพของหลวงปู่ปีหนึ่งนะครับเหรียญนี้ มีตอก โค้ดนะฮะตัวนะในรัศมีนะครับแล้วก็ ทางฝั่งขวามือเราเนี่ยจะตอก serial number นะครับเหรียญนี้ เป็นออยู่ในลำดับหมายเลขห้าสิบห้านะครับ ดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็ตัดจากด้านหน้ามาหาด้านหลังนะครับผมเราจะทราบได้ว่าตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับผมด้านหน้า ขอบเหรียญนะครับผมจะมีคมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมแล้วก็ ครึ่งหลังนะครับผมจะ ฉีกออกไปนะครับผมบางเหรียญก็จะปรากฏเป็นเม็ดทรายนะครับบางเหรียญเหรียญส่วนเหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็จะมี รอยเขี้ยวตัวตัดในครึ่งหน้านะครับผมแล้วครึ่งหลังก็มีรอยฉีกครับ อย่างเหรียญที่แล้วเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่น เสาห้ารวยพันล้านนะครับผมเหรียญที่ผมเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันในเทปก่อนนี่ฮะจะเป็นการตัดจากข้างหลังมาด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญนั้นจะ มี คมเขี้ยวตัวตัดจากด้านหลังนะครับผมด้านหน้าจะเป็นรอยฉีกส่วนตัวนี้ตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังด้านหน้าก็ครึ่งบนจะเป็นรอยเขี้ยวตัวตัดนะฮะแล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นรอยฉีกอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมในจำนวนหลายๆรุ่นนะครับผมของหลวงปู่แสน ปสนฺโนวัดหนองจิกนะครับ สำหรับในเทปนี้ก็ ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ